สวัสดีครับพบกันเช่นเคยกับพีทพาชมรถยนต์มือสองนะครับวันนี้นำกระบะร็อกโค4ประตู นะครับปี 2017 มานำเสนอตัวนี้เป็นตัวแบบตกแต่งแบบดุๆนะครับ ตกแต่งสไตล์แบบลุยๆนะ สายดุๆสายลุยๆต้องคันนี้นะครับ มาดูส่วนด้านหน้ากันนะครับตัวนี้เป็น 2.4e นะครับเป็นตัว E Plus นะครับ ด้านหน้าจะประมาณนี้นะครับพร้อมชุดแต่งเลย นะครับโลโก้ TRD สีแดงนะครับ ขนาดใหญ่ไฟตัดหมอกได้มานะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับไฟ DRL Daytime Running Light ก็ เป็น LED แล้วนะครับ นะ ดูมิติโดยรวมนี้สไตล์ออกดูดันมากนะครับ นะ คิ้วบังโคลนนะครับโชว์หมุดด้วยนะ แต่งสไตล์นี้นะครับ แต่แม็กเดิมล้อเดิมนะครับ แม็กเดิมล้อเดิมนะ ดอกยางก็ประมาณ 80% นะครับ เป็น Bridgestone นะครับ ก็ ขอบ 17 นะครับนะแต่ถ้าใครมีงบก็จัดล้อใหม่เข้าไปได้นะครับให้ดูสมส่วนหน่อยนะครับ แต่ประมาณนี้ก็ ล้อเดิมแม็กเดิมนี่ก็ดุแล้วนะครับว่าชุดแต่งอื่นๆเขาค่อนข้างที่จะ จัดมาเต็มนะครับอันนี้ก็เป็นพวกกัน กระแทกต่างๆครับชุดแต่งของเซอร์คอนนะ พร้อมสติ๊กเกอร์ลายพรางนะครับ ลายพรางลายสาดโคนนะ สวยนะครับคันนี้นะโดยรวมแล้วก็ เป็นกระบะ4ประตูนะครับ ที่ตกแต่งได้ค่อนข้าง ดุดันนะครับ บังโคลนขนาด9นิ้วโชว์หมดนะครับ ติดตั้งศูนย์นะ พวกนี้ประกับ ท้ายก็ ตกแต่งมาเพิ่มเยอะนะครับ รวมไปถึง สปอร์ต นะครับชุดฝาปิดฝาท้ายนี่ก็เป็นของ Carry Boy Sport L Sport Lid นะครับเป็นชุด Sport Lid นะ เป็นของ Carry Boy แท้นะครับ นะฝาปิดฝาท้ายเนี่ยนะครับ E Plus ก็มีกล้องนะครับนะด้านหลังมีกล้อง ออปชันค่อนข้าง โอเคนะครับตัว E Plus ก็ ออปชันคล้ายๆตัว G แหละนะครับ ภายใน เป็นเบาะผ้าโทนสีน้ำตาล ยังใหม่ยังสะอาดนะครับปี 17 นะ ครับ เนี่ยตกแต่งพวกลาย Kevlar ต่างๆนะแล้วก็ยังมีตัวเสียงลำโพงแหลมอีกนะครับ tweeter แต่งเพิ่มมานะ พวกคิ้วขอบกระจกพวกนี้ใส่เป็น ของรีโวนะครับแต่ใส่เป็นตัวโครเมียมนะ สะท้อนเงานะครับ พวกนี้ก็ เป็นตัว ปรับนะครับ เป็นตัวปรับ Equalize นะครับ Formula X นะ ก็ความละเอียดก็ค่อนข้างดีอยู่ตัวนี้นะ วิทยุเดิม นะครับภายในนะครับพรมกระดุม 3D เข้ารูป ค่อนข้างโอเคนะครับภายในสะอาดสะอ้านดี นะโดยรวมก็เป็นรถใช้งานน้อยนะครับปี 17 ไมล์อยู่ 90,000 นะครับเป็นออโต้ด้วยคันนี้นะครับโหมดการขับขี่โหมดการใช้งานก็ ของ Revo นะครับมี Eco Mode มี Power Mode นะครับเกียร์อัตโนมัติ6 สปีดนะ แอร์เป็นแอร์มือนะครับตัว E Plus เนี่ยเป็นแอร์ปรับมือปรับเป็นนวลนะ ข้อดีของ Toyota ก็คือแอร์มันเย็นนะแอร์เย็นไวมากนะครับ นะตัวนี้ก็ กระจกหลังเนี่ยกระจกมองหลังนี่ก็ติดตั้งกล้องมานะครับ คือใส่ตัวนี้แหละนะครับ เป็นทั้งตัว ตัดแสงเป็นทั้งตัวกล้องเลย นะครับติดเพิ่มมานะติดเพิ่มมานะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับกันดีกว่านะครับ <coughs> กันชน TRD นะครับกันชนหน้าหลังนี่เป็น TRD หมดเลย นะ พวกด้าน ล่างพวกช่วงล่างต่างๆก็ยังดูดีนะครับ ไม่เกลอะไม่มีสนิม นะ ขอบกันชนแบบ TRD เลยนะครับแต่งเพิ่มนะตัวนี้เป็นแคลิบอยแท้นะครับพวก sport bar แล้วก็ ฝาปิดท้าย นะครับเป็นสปอร์ตลิท เบาะนะครับปรับมือนะครับเป็นเบาะผ้ามีลายกันลื่นนะครับผ้าคุณภาพสูง ลักษณะผ้าอย่างนี้มันคล้ายๆกับใบบอนนะครับน้ำเนี่ยตกลงมาก็ไม่สามารถที่จะซึมได้เร็วนะครับมันจะ ไหลก่อนกลิ้งก่อนนะครับ เช็ดออกได้ทัน นะ เช็ดออกได้ทันนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ไมล์ก็ 90,000 นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับคันนี้เปิดเพียงแค่ 610,000 บาท นะ สภาพสวยๆก็รับประกันนะครับซอกในเดิมๆนะครับนะ ซอกในเดิมๆเครื่องยนต์เดิมๆรับประกันไม่มีชนนะครับพวกนี้ให้ดูนะครับใครที่มองหารถมือสอง นะก็มาดูนะครับพวกน็อตพวกอะไรพวกนี้ เดิมๆนะครับ ซอกในเดิมๆ ตัวนี้ได้ดีเรื่องของชุดแต่งแหละนะครับ สี่ประตูด้วย E พัดด้วยพีเนอร์นะครับ แต่งสไตล์ดุๆนะครับกันชน TRD ชุดกันชนหน้าหลังเนี่ยเป็น TRD หมดเลยนะครับ คือต้องบอกว่าหนักจริงๆนะครับสำหรับรีโวนะฝากระโปรงเนี่ย <coughs> ผู้หญิงนี่อาจจะต้อง แทบจะยกไม่ขึ้นเลยก็ได้นะ หนักมากนะครับ อันนี้ฝาเดิมนะครับ นะฝาเดิมๆเลย มีเลเบลอยู่นะครับ สองมีเลเบลอยู่ตรงนี้ นะครับตำแหน่งหนึ่งนะครับพวกนี้แล้วก็อีกจุดหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ <coughs> พวกนี้คานหน้าเดิมนะครับ นะเครื่องยนต์แห้ง เข้าศูนย์เช็คระยะได้ตลอดนะครับนะรับประกันกันไปไม่มีชนหนัก วันนี้ก็เปิดเบาๆแหละนะครับ610,000นะ610,000นะครับ กับไมล์90,000นะครับ นะ ค่อนข้างหนักเอาเรื่องฝากระโปรงก็เป็นทุกคันแหละสำหรับตัว Revo นะครับไม่ว่าจะเป็น Revo ไม่ว่าจะเป็น Rocco Fortuner ฝากระโปรงหนัก <coughs> นะครับถ้าใครสนใจเหมือนเดิมนะครับสามารถโอนจองล็อกรถได้คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเข้ามาได้ประมาณ2วันอันนี้เพิ่งล้างเสร็จนะครับ ออกมาจากตรงที่ล้างเลยนะครับเดี๋ยวส่งเก็บรายละเอียดอีก นะครับในส่วนของ จุด ร่องรอยการใช้งานต่างๆมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับมาดูก่อนได้เลยนะครับ มีตรงไหนที่ไม่เรียบร้อยก็เก็บให้นะครับในส่วนของ ของเหลวตรวจเช็คให้ใหม่หมดนะครับ สภาพสวยๆออกไปนะครับคันนี้หล่อๆหล่ออยู่แล้วนะครับเดี๋ยวทำให้ดี นะ610,000 บาทถ้วนนะครับกับไมล์90,000 ปี17นะครับ ใครที่มองหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ หาปีนี้อยู่ ลองมาดูกันนะครับพวก ชุดแต่งเป็น TRD นะครับนะ แต่งเพิ่มมา TRD นะครับ นะครับก็ ฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับ ลูกค้าที่สนใจนะครับโทรมาเบอร์เดิมนะครับ 0961499985 สำหรับวันนี้ก็ลาไปเป็นนี้ครับสวัสดีครับ